พีพี กฤษฏ์ขึ้นแท่นพรีเซนเตอร์ Shower to Shower โชว์อาบน้ำกลางห้างพร้อมปลุกตำนานเพลงโฆษณา เรียกได้ว่ากลับมาสร้างปรากฏการณ์ความเย็นสดชื่นหอมสะอาดกันค่ะ กับการรีแบรนด์ในรอบ 40 ปีค่ะสำหรับแบรนด์ดังในตำนานอย่าง Shower to Shower ภายใต้บริษัท DCH Orica ประเทศไทยจำกัดค่ะ โดยภายในงานค่ะ ยังได้รับเกียรติจากนายคัมแม็กซิมเดอปินเดอคอคาเรียค่ะ General Manager Thailand and เวียดนามค่ะ ร่วมในงาน โดยครั้งนี้ค่ะได้มีการเปิดตัวพรีเซนเตอร์สุดฮอตค่ะ อย่างพีพี กฤษฏ์ค่ะ งานนี้ขอเปิดตัวแบบเรียกเสียงกรี๊ดกันค่ะ กับการโชว์อาบน้ำกลางห้างสยามพารากอนค่ะ พร้อมกันนี้ค่ะ Shower to Shower ค่ะ ยังได้นำ music marketing บทเพลงในอดีตค่ะ ที่ฟังแล้วติดหูมาเจาะกลุ่มผู้บริโภค เพื่อเรียกภาพจำในอดีตให้กลับมาอีกครั้งค่ะ นอกจากนี้ภายในงานค่ะ ยังได้ร่วมพูดคุยกับนางเอกสาวเกรซกาญจน์เกล้าค่ะ มิกกี้นนท์อัลภาสนาป้อมเพชร อลิสการชยามิตรมิโมซาควีนไทยแลนด์ 2022 ค่ะ ในเรื่องการดูแลสุขภาพผิวพรรณกันค่ะสำหรับครีมอาบน้ำ Shower to Shower ค่ะ มีด้วยกัน 3 สูตร คือ Cooling Face ค่ะ Shining Face และ Everyday Face ด้านคุณขวัญสิริงามสิริกุลชัยค่ะ ผู้บริหารยังบอกอีกด้วยละค่ะว่าการเลือกพีพี กฤษฏ์ค่ะมาเป็นพรีเซนเตอร์จะช่วยให้คนรุ่นใหม่ค่ะ เข้าถึงผลิตภัณฑ์ได้มากขึ้น ไม่จำเป็นต้องเป็นผู้หญิงหรือผู้ชาย เป็นอะไรก็ได้ในแบบตัวเองค่ะ และยังได้พีพีค่ะมาร้องเพลงให้กับแบรนด์ Shower to Shower เชื่อว่าการรีแบรนด์ในครั้งนี้ค่ะ จะประสบความสำเร็จได้เป็นอย่างดีค่ะ
Shower to shower used to be cooling powder, but nowadays it's no longer used. So we were looking for a big category, and shower gel is a big category. It took us some years to develop the perfect formula, and we are very proud to have developed it in Thailand and manufactured in Thailand. So we are very happy to relaunch Shower to Shower now.
ถามว่าทำไมถึงเอา Shower กลับมาทำการตลาดอีกครั้งหนึ่งในประเทศไทยนะคะ คือก่อนหน้านี้ เราขายเป็นแป้งเนื้อ Shower to Shower เป็นแป้งเย็นในอดีตที่โด่งดังมากๆนะคะ แต่ด้วย แป้งอะค่ะมีการใช้ที่ลดลงนะคะ ประกอบกับ category มันลดลงด้วยตลาดลดลง คนใช้แป้งน้อยลงด้วยค่ะ เราก็เลยตัดสินใจเปลี่ยนเป็นครีมอาบน้ำนะคะ เพราะว่าตลาดครีมอาบน้ำค่ะเป็นตลาดที่ใหญ่มากประมาณ 7,000 กว่าล้านนะคะ ซึ่งเราใช้เวลาประมาณ 2 ปีในการ develop สูตรที่ดีที่สุดนะคะ เพื่อให้ คนไทยได้ใช้ครีมอาบน้ำที่เป็นสูตรที่ดีที่สุดเท่าที่มีได้ตอนนี้นะคะ อันนี้เป็นสิ่งที่คุณคมตั้งใจที่อยากจะเปลี่ยนจากแป้งเป็นครีมอาบน้ำค่ะ จะบอกว่าไม่ได้เปลี่ยนแปลงแต่สิ่งที่เราเอากลับมาอีกรอบหนึ่งก็คือเรื่องของเพลงนะคะ แต่สิ่งที่เปลี่ยนจริงๆ ก็คือเรื่องของพรีเซนเตอร์แน่นอนนะคะ คือน้องพีพีคืออย่างที่ตะกี้ ขวัญพูดไปบนเวทีอะค่ะ ก็คือคนรุ่นเก่าอะรู้จักด้วยเพลงอยู่แล้ว ด้วย music marketing เพลง Shower to Shower ในยุคก่อนใครๆก็รู้จักนะคะ แต่สำหรับคนรุ่นใหม่อะที่ไม่เคยรู้จักแบรนด์นี้มาก่อนนะคะ เราก็คัดสรรพรีเซนเตอร์ ที่ดีที่สุดในยุคนี้นะคะ เพื่อที่จะคนที่สามารถทำให้คนอ่ะรุ่นใหม่รู้จักแบรนด์ Shower to Shower แล้วอยากลองใช้แบรนด์ Shower to Shower นะคะครีมอาบน้ำอ่ะไม่จำเป็นต้องเป็นพรีเซนเตอร์ผู้หญิงเท่านั้น เพราะผลิตภัณฑ์ครีมอาบน้ำเนี่ยมันเหมาะสำหรับทุกเพศทุกวัยจริงๆ คือตอนที่เราเอาเพลงกลับมา พอเราฟัง mood and tone ของเพลงอะค่ะ มันคือเป็นเรื่องของ relationship มันเป็นเรื่องของความ อะไรอาวรณ์มันเป็นเรื่องของเราอยากอยู่กับคนที่เรารักอะค่ะ แล้วพอเราดูstoryboard ทั้งหมดอะ มันเป็นใครไม่ได้อะที่จะ represent ได้ดีเท่าพีพีอะแล้วพีพีก็ไม่ทำให้พวกเราผิดหวังจริงๆ
ดีใจครับดีใจก็เหมือนที่พี่พูดบนเวทีเลยว่าก็ตอนแรกที่ติดต่อมาก็ตกใจเหมือนกันว่าแบบเอ้ย ครีมอาบน้ำจริงๆหรออะไรเงี้ยเพราะเราก็ไม่รู้มาก่อนว่าเออปกติมันก็ใช้พรีเซนเตอร์มาเป็นผู้หญิงตลอดอะไรเงี้ยครับผมแต่ว่าครั้งนี้ก็ได้พี่มาพี่รู้สึกว่าเออดีใจมากๆครับผมขอบคุณ Shower to Shower เหมือนกันครับที่เชื่อใจในตัวพี่ด้วยนะครับผมขอบคุณมากๆ
ค่ะ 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 ขอบคุณค่ะเป็นครั้งแรกที่เรากล้าฉีกกฎวงการโฆษณาของครีมอาบน้ำจริง ๆ ค่ะ ให้เป็นพีพีแล้วก็ในเพจที่แฟนคลับพีพีเอง หรือคนที่ตามเพจ Shower เองอะค่ะ ก็ชื่นชมในการกล้าเปลี่ยนแปลงวงการโฆษณาของครีมอาบน้ำที่มาใช้พีพีแล้วก็พี่ขวัญก็รู้สึกว่าขอบคุณทุกคนที่ให้การต้อนรับแบรนด์อย่างดีมากๆค่ะ ก็มี 3 สูตรอย่างที่ทุกคนเห็นนะคะ สีฟ้าสีชมพูแล้วก็สีเหลืองนะคะ สีฟ้ามันจะมีความเย็นนิดนึงนะคะ เหมาะกับหน้าร้อนมากๆนะคะ ใช้แล้วก็สดชื่น คือคอนเซปต์ของ Shower ค่ะ มันคือความสดชื่น เอาคอนเซปต์เดิมกลับมาเลยความสดชื่น ตั้งแต่แป้งแล้วก็มาเป็นครีมอาบน้ำนะคะ ก็มีส่วนผสมของสาหร่ายกับดอกแจลิลี่นะคะ แต่ทุกอันมีผสมของ ที่บอกเอไทยากับ Aqualock เก็บความชุ่มชื้นผิวนะคะ สีชมพูค่ะ มีส่วนผสมของดอก peony นะคะ แล้วก็น้ำออร์แกนิกกุหลาบบวกเบอร์รี่ แล้วก็สีชมพูจะหอมมากๆ ผู้หญิงใช้ฟินมากเวลาอาบน้ำสีเหลืองค่ะ honey เป็นน้ำนมผึ้งบวกกับวิตามินอ e สำหรับคนผิวแห้งนะคะ เราต้องการความชุ่มชื้น แต่ 3 กลิ่นจริงๆ ทุกคนน่ะเวลาได้feedback กลับมา ทุกคนรู้สึกชอบมากๆ เพราะว่าหนึ่งอาบแล้วไม่ลื่นตัวนะคะ ล้างออกหมดเกลี้ยงแล้วกลิ่นดีมากๆ แล้วก็สามารถ ปกป้องนะคะแบคทีเรีย 99.9 นะคะ ขอฝาก Shower to Shower ไว้ในห้องน้ำของทุกๆท่าน ทุกๆคนในที่นี้ด้วยนะคะ